สวัสดีครับอ่าภาพจะสั่นๆหน่อยนะครับผมแต่ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเฮาปาเพื่อนๆมานะครับแอวกันที่จังหวัด
Mae Hong son ค่ะ
อ่านะผมกลับที่นี่เลยนะครับเพราะว่าดอยแม่อูคอนะครับเพื่อนๆและก็แน่นอนเลยนะครับ ดอยแม่อูคอก็จะต้องมีอย่างพี่แอน
ทุ่งดอกบัวตอง
ใช่แล้วนะครับ ทุ่งดอกบัวตองอันเลื่องชื่อของจังหวัด Mae Hong son นะครับเพื่อนๆนะนะฮะเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะขออนุญาตกลับกล้องนะฮะเพื่อนๆที่เห็นก่อนนะครับ อาจจะงงสักเล็กน้อยเมาหัวสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาถ่ายด้วยกล้องจำนวนหลาย ๆ ตัวนะครับ เสียงอาจจะได้ยินพ่องไม่ได้ยินพ่องนะครับ ก็ต้องขออภัยก่อนณที่นี้นะครับอ่ะแต่ว่าเบื้องหน้าของไอ้โจ๊กเนี่ยนะครับผมนี่นะครับผมก็คือ นี่ทุ่งดอกบัวตองฮะนี่เดินเป็น moonwalker เลยนะฮะถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บความงามกันฮะโอเคจ้า ไปเลย let's go พี่แอน
รู้เพลิดเพลินในกัน วันต่อมาเห็นดอกบัวตองเบ่งบาน เด็กน้อยวิ่งเล่นบนทางสายยาว เสียงหัวเราะดังกล่อมทั่วขุนเขา ที่ดอยแม่อูคอมีมนต์สะกด
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บน
เที่ยวไทยกันเยอะ
ยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานปืน
ไม่เคย
อ่า นี่จ้านะ อุ้ยดูแต่ตา มืออย่าต้องนะจ๊ะ ของจะเสียจ้า
ทุ่งบัวตองพาใจให้คล้อง มาสัมผัสความสุขไม่ว่าใครจ้อง ทุกสายตาต่างรับรู้เพลิดเพลินในกัน
เป็นไงพี่แอน
เหนื่อย
ไปได้
เหนื่อย
อิดอีโอ
แต่สวยมาก
้ อ่า
อยู่ดูมุมสูงสวยมากๆ เพราะว่าเห็นทุ่งเป็นแบบม่อนดอยเลย
อ่า อ่า
งามขนาด
ครับ
เออ
เดี๋ยวไปพักข้างบนกันเนาะ
เออ
มากันหรือยังที่ดอยแม่อูคอทุ่งบัวตองแสนสวยตอนรับแสงอ่อนหนุ่มสาวมาเที่ยวเพลินในวันร้อน
นี่คือความงามของดอกบัวตองนะครับผมแต่เบื้องหลังของความงามนะครับผม
ทั่วดอย
เอ้ยชื่นใจนะครับผมโอ้ยความสูงระดับ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลนี่เลยครับ แล้วพี่แอนมี
นี่นะครับ
ครับโอ้ยดม
ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่
ยาดมจากวัดท่าซุง นำเข้านำ import โดยยงอีแฮปปี้แชร์เจ้าของร้านยงแฮปปี้ช็อปว้า
เต็มไปด้วยเสน่ห์ ในใจมิตรภาพใหม่เริ่ม
โอ้ยเสียงนี่ลิซ่ายังได้ดมนะครับ
แบบไร้คลอนคลายดอกบัวตองพาทุกคนให้มาพบกันที่นี่มีรักในทุกมุมมองทุ่งบัวตองพาใจให้คล้องมาสัมผัสความสุขไม่ว่าใครจ้องทุกสายตาต่างรับรู้เพลิดเพลินในกัน วันต่อมาเห็นดอกบัวตองเบ่งบานเด็กน้อยวิ่งเล่นบนทางสายยาวเสียงหัวเราะดังกล่อมทั่วขุนเขาที่ดอยแม่อูคอมีมนต์สะกดใจมาเที่ยวไทยกันเยอะเด้อแล้วจะรู้ความสุขอยู่ทุกที่ที่เราฝันทรงจำแห่งรอยยิ้มไม่เคยห่างกันทุ่งบัวตองพามารักสนุกสนานที่นี่มีรักในทุกมุมมองทุ่งบัวตองพาใจให้คล้องมาสัมผัสความสุขไม่ว่าใครจ้องทุกสายตาต่างรับรู้เพลิดเพลินในกัน
ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยภารกิจนะครับผมท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
โอ้ยบอกเลยนะครับผมว่าทั้งงามนะครับตึงงามตึงเหมาะนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
จ้า แม่น
ดอกบัวตองก็งามขนาดยิ่งอยู่
ครับ
เอ่อ กันเยอะๆ เต็มม่อนดอยนี่นะคะ
อืม
สองสาม
อืม
ม่อนดอยนี่
อืม
ภาพมุมสูงที่เราขึ้นไปดูแล้วคุ้มค่าต่อการที่เราล้มลุกคลุกคลานขึ้นไป
อืม อืมครับผมบางคนเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ
นะคะอา เจ็บค่ะ เพราะว่า
อา
อ่า ล้มลุกคลุกคลานอย่างว่าตะกี้นะคะ เป็นท่า
ครับ
เป็นท่านะคะเพราะว่าอันค่อนข้างขึ้นสูงชันหน่อยนะคะ
ครับ
เออ แต่คุ้มค่า สวยงามมาก ต้องมองด้วยตาเราเองนี่คือสวยมาก ๆ เก็บภาพด้วยสองตาของเรานะคะ
อืมครับผมอานะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าเวลานี้นะครับช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาแอ่วที่ดอยแม่อูคอที่นี่นะครับผม
แม่นค่ะ
อ่าการเดินทางสมัยนี้สะดวกสบายนะครับผม
เออ
มีทั้งรถตู้เหมานะฮะรถส่วนตัวรถเจ้านะครับผมเลือกมากันได้เลยนะครับรับรองว่ามาที่นี่ปะผิดหวังสักเล็กสักน้อยอามาก็ม่วนนะครับผมม่วนตึงคนในพื้นที่
อา เออ ค่ะ อา
ม่วนตึงคนอย่างเฮานะครับผมคนมาแอ่วนักท่องเที่ยวอย่างเฮานะครับผมอะก็ขอฝาก
แม่นค่ะ มาเจ๊า ๆ นะคะ จะได้เห็นทะเลหมอกตวยอา
อา
ในช่วงอากาศเย็นแบบนี้นะคะอา
ครับอ่าอั้นเฮาก็ขอฝากตี้ท่องเที่ยวงามๆจะอี้ตวยนะครับกับแหมเตื้อหนึ่งครับผมดอยแม่อูคอนะครับทุ่ง
ค่ะ ดอกบัวตองจังหวัด Mae Hong son นะคะ
ครับผม อานะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะอา
อา อา
แล้วอย่าไปลืมกด
Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อกันตวยนะครับอานะครับ
เราจะได้มาเจอกันแหมบ่อย ๆ นะคะ อา
จ้าครับผมวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการชมคลิปดอกบัวตองในวันนี้กับเพลงม่วนๆด้วยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้านะครับผมแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆโยโย่อา
อาโว
คอมีมนต์สะกดใจ มาเที่ยวไทยกันเยอะเดอะแล้ว